สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การกำจัดในเรื่องของ หญ้า นะครับนะที่ควายไม่กินและทำให้รกพื้นที่และก็หญ้าพื้นพื้นที่ควายชอบกินก็ไม่เกิด เราจะมีวิธีการกำจัดอย่างไรครับ และเปรียบเทียบในระหว่างที่ เรากำจัดในเรื่องของกิเลสมันมีผลดีผลเสียอย่างไรครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่คือหญ้า นะครับนะพื้นบ้านเรียกว่าหญ้าขัดนะครับนะซึ่ง เกิดขึ้นเขาก็เกิดขึ้นอย่างหนาแน่น เพราะเขามีเมล็ดพันธุ์ มากมายที่ร่วงหล่นอยู่กับพื้น เมื่อเราถอนขึ้น ออกแล้วก็จะทำให้พื้นที่นั้นมีหญ้าพื้นขึ้นนี่ครับ วิธีการกำจัดนั่นก็คือการถอนครับ นี่ลุงบุญส่งก็ใช้เวลาว่างถอนออก นะครับ ทีละเล็กละน้อย ก็จะทำให้พื้นที่นั้น มี หญ้าพื้นขึ้น เยอะขึ้นนะครับนะที่จะให้ควายและเล็ม ถ้าเรากำจัดวิธีอื่นนั้นก็ไม่ค่อยได้ผลครับ เพราะว่าถ้าเราไปกำจัดในเรื่องของที่เมล็ดพันธุ์แก่แล้ว เขาก็จะร่วงแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ แต่เราก็มีวิธีการถอนที่ยัง เขายังไม่ เขาเรียกว่าไม่มีเมล็ด พันธุ์แก่ที่จะเขาเรียกว่าสืบทอดหรือสืบ เขาเรียกว่าขยายพันธุ์ของพืชพันธุ์พืช เพราะว่าทุกวันนี้ ไม่ว่าสัตว์และพืชครับ ก็มุ่งที่จะต้องพยายามขยายพันธุ์ให้มากได้ที่สุด เพราะเป็นอยู่ ความอยู่รอดนั่นเอง นี่คือหญ้าที่ลุงบุญส่ง เมื่อก่อนนั้น ก็ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้แบ่งพื้นที่ทำให้ควายนั้น เหยียบย่ำและทำให้หญ้านั้นไม่ขึ้นงอกงามครับนะก็มีผลเสียในเรื่องของ กินเขาเรียกว่ากินพื้นที่ นี่ลุงบุญส่ง ใช้ในเรื่องของ ลวดไฟฟ้านะครับนะ อ่าล็อกเอาไว้อยู่จำกัดพื้นที่ก็มีพื้น ที่นะครับนะให้หญ้านั้นเจริญงอกงามได้ มากขึ้นครับ นี่คือวิธีการที่เราเขาเรียกว่า แก้ปัญหา ที่เหตุนะครับนะเพราะว่าถ้าเรา พยายามที่จะเพิ่มพื้นที่เพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยพอครับเพราะว่าควายนั้นเขาก็จะเดินเหยียบย่ำแล้วหญ้านั้นก็จะไม่ขึ้น ก็เช่นเดียวกับมนุษย์เราครับนะลุงบุญส่งก็เปรียบเทียบว่า ถ้าเราปล่อยให้ กิเลสหรือความอยากของเรานั้นนะครับ ไม่มีการควบคุมไม่มีการที่จะ หยุดยั้งในเรื่องของอยู่ให้พอเหมาะพอดีในเรื่องของฆราวาสก็จะสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้เราอย่างมากมายครับเพราะว่า เรามีความต้องการไม่สิ้นสุดครับเพราะว่า ความอยากหรือความโลภ เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าโลภโกรธหลงนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง บริหารจัดการให้ดีครับถ้าใครควบคุมได้ก็จะทำให้ผู้นั้นในเรื่องของการดำเนินชีวิตและ ประสบกับความสำเร็จ ไม่ว่าอาชีพไหนๆครับเราจะเป็นจะต้องควบคุมให้อยู่การพอเหมาะพอดีเรื่องของเศรษฐกิจก็เหมือนกับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับให้เรานั้นใช้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก่อน ที่จะในเรื่องของควบคุม การกินการอยู่ ให้พอเพียงกับความต้องการของ ตัวเราเองเพื่อให้ชีวิตนั้นอยู่รอดก่อนเบื้องต้นครับเพื่อที่จะเดินไปสู่ในเรื่องของ อาการมีเงินทองทรัพย์สิน มั่งคั่งยั่งยืนในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับนี่คือลุงบุญส่งเปรียบเทียบให้ดูว่าที่เราพลาดนั้นก็คือในเรื่องของเราปล่อยให้ กิเลสหรือความอยากของเรานั้นเกินเขาเรียกว่าเกินพอดีจึงทำให้เรานั้นจำเป็นที่จะต้องเดือดร้อนเพราะเราไม่ควบคุมให้อยู่กับความพอเหมาะพอดีในเรื่องของ การดำเนินชีวิตนั่นเองเรามีแต่ในเรื่องของความทุกข์มีแต่ในเรื่องหนี้ในเรื่องของความขัดสนจนปัญญาด้วยในเรื่องของ การดำเนินชีวิตของเราเราจึงมีแต่ความทุกข์ครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งเขานำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ